สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวครับสู่ช่องที ช่องเขาบอกจะแล้วข่าวด่วนสิครับนะเป็นไงล่ะ แป้ง มึงได้ยินชัดยัง นะครับ
เบอร์ลูกตัวเองพาลูกไปเที่ยวอาจจะไปต่างประเทศเนี่ยเงินไปญี่ปุ่นไปจีนตอนนี้เขาก็จัดทัวร์เขามีโปรโมชั่นทัวร์ไปจีนไปกับหมื่นกว่าบาทเนี่ยเงิน60,000ก็เหลือๆอยู่แล้วครับแทนที่จะพาลูกพาผัวไปพักผ่อนหย่อนใจอันนี้คือมาออกเนี่ยต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ลูกนอกไส้ตัวเองด่าพี่สาวตัวเองในไส้เอ่ยชื่อเขาเต็มๆหมิ่นเขาแบบรุนแรงมากเลย
อ่ะฟัง อ่ะฟังนะ
ป้าต้องมารับผิดชอบแทนเขาและมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้
ไม่จบหรอกป้า
ผมบอกได้ถอยได้ถอยกับผู้ชายคนนี้ เพราะเขาสะบัดคำว่าผิดไม่เป็นคนเราเป็นคนในตระกูลนะพี่ๆถ้าผมด่าพี่สาวกันไหนผมจะไปยกมือกูขอโทษมึงนะจริงๆพี่กูขอโทษมึงมึงถอนให้กูได้ไหมลูกกูจะไม่ด่ามึงอีกกูขอโทษมึงจริงๆผมจะทำแบบนี้อย่างน้อยความเมตตาปราณีของพี่สาวต้องมีแน่ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตาม
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวทั้งสองฝั่งนะครับนั่นหมายความว่าเขาเมตตาปราณีที่สุดแล้วแล้วคนที่มันเสียลูกเนี่ยมันจะฟ้องคุณน่ะตั้งนานแล้วตั้งแต่ไอ้ร้อยเอ็ดอยู่ด้วยซ้ำ
มาฟังกันนะฟังกันนะ
จำไว้
มาฟังกันนะฟัง
แล้วคุณจะมา ทนปาก คุณก็ต้องผมเชื่อว่าคุณก็รู้ว่าลูกชายนอกไส้คุณไม่สามารถที่จะห้ามอะไรได้เลย เพราะห้ามเขาก็จะด่าคุณ
มาฟัง
ถูกไหมคุณอย่าลืมว่าตอนนี้เขาไม่ได้ใช้เขาไม่ได้เอาใจให้คุณนะ คุณกำลังใช้เงินเลี้ยงเขา จริงๆ เขาไม่ได้ให้ใจคุณหรอก ด้านไหลเขาไม่ได้ให้ใจคุณวันใดวันหนึ่งถ้าคุณไม่มีเงินให้เขา เขาก็ออกมาด่าคุณอยู่ดี ถูกไหม จริงๆทุกวันนี้ก็อาจจะพูดว่าพูดได้ไหมแม่พูดได้ไหมแม่ คุณก็หลงในคารมของเขาเขาต้องการยกคุณเป็นที่หนึ่งเป็น number one ถูกไหมคุณก็เลยเขาก็เลยเนี่ยที่สิ่งที่เขาถามคุณเนี่ยเขาใช้จิตวิทยาว่าพูดได้ไหมแม่พูดได้ไหมแม่เนี่ยคำเนี้ยคุณรู้สึกฟังพอคุณได้ยินนะคุณก็เลยรู้สึกดีใจใช่ไหมแม่นอกไส้คุณก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยบักไหลดีเนาะมีอะไรก็มาถามกูกูรู้สึกแบบฉ่ำใจมากเลยแบบอุ้ยให้ความสำคัญกูคนเดียวมากกว่าแม่ในไส้มึงด้วยซ้ำอุ้ยกูรู้สึกดีใจมากเลยที่มึงเวลามึงไลฟ์มึงจะบอกมึงจะพูดตลอดว่าพูดได้ไหมแม่กูรู้สึกสำคัญมากเลยอุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่าเนื้อย่างมีไหมไหลเนื้อย่างเนื้อย่างค่าน้ำเก๊กฮวยมีไหมอุ้ยค่าปรับศาลเหลือ60,000เหรออุ้ยจิ๊บจิ๊บ เป็นแบบนี้ไง ต้องมีสติ รักวัวให้ถูกรักลูกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีคำคำนี้ยังใช้ได้เสมอทั้งแม่นอกไส้ทั้งแม่ในไส้ นะ ตรงๆนะพี่ๆการที่เราบอกว่าเรารักแม่ในไส้รักแม่นอกไส้เราต้องไม่ทำให้แม่ในไส้และแม่นอกไส้เดือดร้อนแล้วก็เสียเงินเสียทองแล้วเสียเวลาไหนจะมาเสียความรู้สึกแม่งเอ้ยสู้คดีมาสุดท้ายก็แพ้ พี่เจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ใช่ครับ ผมก็คิดว่าถ้าคิดในทางธรรมทางเวรกรรมนะผมก็คิดว่าป้าฟักกิ้งโกเนี่ยแม่นอกไส้เนี่ยก็น่าจะเคยทำบาปทำกรรมกับน้าไหลเมื่อชาติที่แล้วตกมาชาตินี้ก็เลยได้มาใช้เวรใช้กรรมกัน แล้วป้าฟังนะตอนนี้เรื่องป่าไม้มีคนในหมู่บ้านเป็นพลเมืองดีร้องเรียนเรียบร้อย
เอาฟัง
คนในหมู่บ้านด้วย นะ ตอนนี้ผมมันก็ประหยัดพลังงานไอ้กุมารแคะกุมารขุงได้เยอะเลยครับ แล้วก็เร็วๆนี้เตรียมตัวด้วยบอกเลย แล้วก็25นี้ศาลอาจจะประทับเลย นะครับเพราะว่ามีคดีเก่าอยู่แล้วแล้วก็เรื่องคดีป่าไม้อีกอ่วมอรไทยบอกเลย
เละ
มีแต่เรื่องที่ต้องเสียตังค์ นะเพราะคุณแพ้ไม่เป็น นะ หลบเรื่องนึงก็ไปอีกเรื่องนึง เอา หลบเรื่องนึง ก็ไปอีกเรื่องนึงเอาพูดเรื่องป่าไม้เอาเราก็ออกมาผมไม่ได้ออกมาสกัดแบบในทางที่มันไม่ดีนะแต่เราแนะนำว่านะหยุดเถอะหยุดเถอะอย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวพี่สาวจะเอาไปเล่นแล้วอีนางดำเวลามันทำมันเงียบเลยนะ จริงๆมันไม่พูดเลย ผมก็รู้จักนิสัยนาง ถ้านางได้ตัดสินใจฟ้องน้องชายคนนี้แสดงว่านางดำมันสุดๆแล้ว สุดๆแล้วจริงๆในสิ่งที่นางดำเวลานางจะฟ้องใครนะเวลานางจะพูดผมบอกเลยคนในตระกูลเนี้ยนางดำบอกเลยว่าเย็นที่สุด คำว่าเย็นที่สุดคืออะไรครับ ผมไม่รู้จักว่าจะเปรียบอะไรดีอะหมายถึงว่าแบบ คือถ้าได้แบบตัดสินใจทำอะไรนั่นหมายถึงว่ากูไม่ได้เกลียดมึงแล้วแต่กูให้กฎหมายตัดสินมันที่เขาทำน้องชายเขาตอนนี้ไง นางจะเป็นแบบนี้ คนในหมู่บ้านกล้าร้องครับแต่ว่าเราปิดแหล่งข่าวไว้ก่อนนะครับ แล้วได้ยินข่าวว่าแม่ในไส้ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วอันนี้คิดยากแล้วคือกูจะไปบอกลูกสาวกูก็ไม่ได้ตอนเนี้ยจะไปบอกอีนางดำก็ไม่ได้เพราะว่าอีนางดำมันตัดสินใจฟ้องแล้วครับ ทีนี้อ่วมไหมบัดเนี่ย ทีนี้อย่ามาโอดควรว่าเอ้ยแม่ง กูไม่รักพี่สาวกู เพราะว่าพี่สาวกูมาฟ้องกูคุณต้องย้อนกลับไปคิดว่าคุณด่าพี่สาวคุณยังไงทั้งสองฝั่งเลยอีพี่สาวคนโตหลงผัวไปทำงานอยู่โรงงานไก่ไม่ไปทะเลาะกัน อีนางดำที่เขาเอาลูกมันไปพูดบัดเนี่ย <laughs> หลานผมนี่นั่นรักหลานคุณรู้ไหมนะไหลฟังนะ ในการที่คุณเอาคดีเด็กที่เขาเป็นหลานคุณที่เขาเสียชีวิตไปที่คุณออกมาพูดพี่ประพิมพ์สวัสดีครับ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณเอาคดีหลานคุณมาพูดเนี่ยมันกระทบกระเทือนถึงจิตใจทั้งสองฝั่ง เพราะว่าทางอีกฝั่งหนึ่งเขาก็โดนคดีแล้วใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งนางก็เสียลูก มันเสียลูกแล้ว คุณเอามาพูดเนี่ยคดีหลานผมนั่นน่ะมันกระทบกระเทือนคนที่อยู่ในครอบครัวด้วย แล้วคุณการที่คุณออกมาพูดเรื่องตุ๊กตุนตุยอย่างเงี้ยคุณไปถามใจคุณยายไหม แม่ของคุณเนี่ยซึ่งเบ่งลูกออกมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนที่อยู่ในตระกูลเนี่ย ถ้ายายคุณผมว่ายายคุณป่วยแม่คุณป่วยน่าจะดูไลฟ์สดคุณที่ผ่านมาเยอะหรือเปล่าที่คุณพูดเรื่องตุ๊กตาหายเนี่ยเพราะว่าเป็นหลานของคุณยายเหมือนกัน คุณคิดพิจารณาดีๆคุณไม่ได้รักทางฝั่งพ่อพระเอกแม่นางเอกถ้าคุณรักฝั่งพ่อพระเอกแม่นางเอกคุณจะไม่เอาเรื่องตุ๊กตุนหายเนี่ยออกมาพูดทุกวันทุกวันเพราะมันกระเทือนจิตใจถึงพ่อพระเอกแม่นางเอกด้วยเพราะว่าเขาได้รับโทษไงถูกไหมแล้วอีกคนหนึ่งก็เสียลูก คนที่เป็นคนกลางก็คือคุณยายกี่ครั้งแล้วที่คุณยายมาขอร้องนะนางดำเนี่ยนะไอ้ร้อยเอ็ดก็อยู่ตลอดกี่ครั้งแล้วคนแก่คนหนึ่งแม่ของคุณเนี่ยเดินมาขอร้องอย่าฟ้องอย่าฟ้องน้องเด้ออย่าฟ้องน้องอย่าฟ้องน้องแม่ขอแม่ขออย่าฟ้องน้องอย่าฟ้องน้องอย่าฟ้องน้องกี่ครั้งแล้วไอพี่สาวคนโตเนี่ยนางก็เมตตาแล้วลองพี่สาวคนโตตัดสินใจฟ้องคุณดูสิคุณก็จะเกลียดเขาเหมือนที่คุณเกลียดเนี่ยพี่สาวที่เขาฟ้องคุณตอนเนี้ยฝากให้คิด
ฝ่ายคิด
นะตอนนี้คุณเป็นคนที่พ่ายแพ้ยับเยินเป็นคนที่คำพูดไม่น่าเชื่อถือก่อนจะพูดอะไรอ่ะตัวเองทำมาก่อนนะตัวเองทำมาก่อนอย่าไปเที่ยวใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปกล่าวหาคนอื่นตราบใดที่ตัวเองทำฝากให้คิดคุณไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วไม่มีใครเอาคุณแล้วตอนนี้แล้วขอให้โชคดีในคดีต่อไปอันนี้ผมออกมาแก้ต่างทุกเรื่องแล้วนะที่คุณกล่าวหาผมนะคุณอยากจะไปเชียร์ใครมันก็เรื่องของคุณนะครับต่อให้คุณจะบอกว่าพ่อพระเอกตอนนี้พ่อพระเอกแม่นางเอกเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยหมามันเคยกินขี้มันก็กินขี้อยู่วันยันค่ำวัวเคยค้าม้าเคยขี่หมามันเคยกินขี้คุณเคยกินขี้คุณก็กินขี้อยู่วันยันค่ำแต่ก่อนคุณก็บอกพูดกับอีนางดำที่เสียลูกไปแบบนี้แหละว่ามันดีอย่างงู้นอย่างงี้ไม่เหมือนพี่สาวคนโตกูอยากจะดื่มโอ้โหนางดำพี่สาวคนรองกูมันก็ซื้อให้ดื่มนู่นนี่นั่นอุ้ยมันดีมากเลยคุณก็คุณอยู่กับคนรองคุณก็ด่าคนโตคุณอยู่กับคนโตคุณก็ใส่ร้ายป้ายสีเสียดสี
ชัด